นี้เรามีอภินิหารจิงจูฉ่าย ซึ่งเป็นปรากฏการณ์ที่พบพระครับเดี๋ยวให้พี่เล่าให้ฟัง
เริ่มแรกนะคะ แต่ก่อนไปทำดาวเรืองที่แม่สอดนะคะ ไปปลูกดาวเรืองแล้วเสร็จแล้วก็มีการตกแต่งพื้นที่ เสร็จแล้วก็เราอยู่ๆเสร็จเจอลุงผู้ใหญ่ใจดี ให้จีจุงฉายเรามา ค่อนข้างจะเยอะอยู่เหมือนกัน
อันนี้คือทำด้วยกันใช่ไหม
คือเริ่มแรกหนูอ่ะได้ก่อน เจ๊ยังไม่ได้ทีถูกไหมคะ
อ๋ อ
เสร็จแล้วเจ๊มุ้ยทำไม่เถอะก็เลยทำเสร็จแล้วก็เลยแฟนก็เลยทำพื้นที่แล้วก็ปลูกผักนะผักชอยของเบตง นะคะ แล้วก็รดน้ำพอรดน้ำเสร็จเราก็นั่งก็อยู่ใต้ต้นชมพู่สวดมนต์ไป
สวดมนต์ใต้ต้นชมพู่
ใช่ เสร็จแล้วก็เกิดรุ้งกินน้ำขึ้นมา2 วันติดต่อกัน
แล้ว อภินิหารจิงจูฉ่ายมีจริง
เราก็ขอพรตรงนั้นเลย ต่อไปเราจะปลูกจิงจูฉ่ายนะ ขอให้สวยงาม มีผลผลิตเยอะๆมากๆนะคะ เป็นคนที่นิยมแบบให้คนชื่นชอบ
และปลูกจิงจูฉ่ายจะมียุ้งกินน้ำเกิดขึ้น
อันนี้คือจิงจูฉ่ายปลูกขึ้นมาเป็นรายได้เสริมซึ่งในสวนนี้มีทั้งอะโวคาโดฝรั่งกิมจู หงเป่าสือ แล้วก็จิงจูฉ่าย อยู่ในที่เดียวกัน
อันนี้ส่งที่ไหน
ส่งเยาวราชกับ
อ๋อ
ร้านอาหารที่ทำร้านต้มเลือดหมู หลายๆแห่งที่เราส่งไป อันนี้ก็ต้องอย่างน้อยต้องมี3 เดือนอ่ะ
อ๋อ3 เดือน อันนี้คือปลูกแซมในสวน
ค่ะ ปลูกแซมในสวนนั่นเนี่ยเป็นรายได้เสริม
จิงจูฉ่าย มัน มีการปลูกยังไงที่มันจะให้ผลผลิตดี
ก็ เริ่มต้นปลูกก็ใส่ปุ๋ยคอก
ครับ
จิงจูฉ่ายนี้ไม่ต้องฉีดยา
ไม่ต้องใช้ยา
ไม่ต้องใช้ยาเลยเพราะว่าไม่มีแมลงมากวน แล้วก็ชอบขึ้นอยู่กับข้างล่างเป็นร่มเงา
อ๋อเขาชอบร่ม
ที่สวนก็มี ใช่ค่ะที่สวนมีอะโวคาโดเขาจะอยู่ในใต้อะโวคาโดจะขึ้นดีมาก
นี่จะอะโวคาโดมาขายแล้วเหรอ
มี
มีด้วยเหรอ
ที่สวนจะปลูกหลายๆอย่าง
โอ้มีทุกอย่าง
สวนผสมค่ะจิงจูฉ่าย
จิงจูฉ่ายไม่ค่อยมีคนปลูกที่เป็น ทำตลาดแบบนี้ไม่ค่อยมีคน
ได้ค่ะ เพราะตลาดแคบอะจิงจูฉ่าย
เพราะว่าสมัยก่อนอ่ะต้มเลือดหมูอ่ะต้องมีจิงจูฉ่าย
ใช่
แล้วมันจะอร่อยมากแต่เดี๋ยวนี้
น้อยลง
มีแต่ผักตำลึงอย่างเดียว ทำไมจิงจูฉ่ายไม่ค่อยมีคนปลูกที่เป็น ทำตลาดแบบนี้ไม่ค่อยมีคน
ได้ค่ะถึงไม่นิยมปลูกกัน
จริงๆมันเป็นสมุนไพรที่ดีมากนะฮะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเด็กรุ่นใหม่ไม่ค่อยกินแล้วล่ะ ก็เลย
ผมว่าไม่รู้จักด้วย
ไม่รู้จักใช่
สมัยก่อนไปต้มเลือดหมูเนี่ยต้องมีจิงจูฉ่ายยังไงก็ต้องมีแต่เดี๋ยวนี้จะเป็นตำลึงทั้งหมดละเพราะมันหาง่าย
ลูกค้าที่ซื้อประจำเขาก็ว่างั้นบอกว่าหาบางทีก็หาต้นจิงจูฉ่ายยาก
ใช่ คือผมเคยซื้อมาปลูก แล้วก็ ตาย ผมก็เลยว่ามันปลูกยาก
จริงๆไม่ยากค่ะถ้าอยู่ที่อากาศเย็น
ต้องอยู่อากาศเย็นใช่ไหมเพราะว่าบ้านผมมันร้อนมาก
ใช่ ที่เชียงรายก็ปลูกเยอะนะคะ เพราะผ้าเราก็ได้ปลูกอยู่
อย่างพี่ไปอยู่พบพระแล้วไอ้พวกของพวกนี้พี่ยังไงขนมา
ก็ส่งรถมีรถเป็นเหมือนรถคิว รถคอก เขาใส่มาหลายๆอย่างมีกี่ตะกร้าก็ ส่งมาให้เราได้
คิดตามนั้น
ตะกร้าละ50 บาท
50 บาทเองเหรอ
ค่ะ
แต่ค่าแรง
ใช้บ่อยหน่อยคิดว่า
ค่าแรง
ก็ถูก
ค่ะ
มีอะไรแนะนำ ให้กับ ของใหม่ๆแบบนี้อย่างเช่นเราเอา อยากให้พี่ให้กำลังใจคนที่เป็นเกษตรกรมือใหม่แล้วอยากจะคิดอยากจะทำอะไรใหม่อย่างเช่นพี่เนี่ย จิงจูฉ่าย มัน มีการปลูกยังไงที่มันจะให้ผลผลิตดี
ก็กล้ามาทดลองปลูกดู แล้วก็มาหาตลาดเอา มาหาตลาด
สมัยนี้ถ้าจะทำเกษตรก็ต้องมีตลาดก่อนด้วย
ใช่ต้องมีตลาดก่อนใช่
ไปพร้อมๆกันหรือว่าไปก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะตลาดก่อนถ้าไม่มีตลาดปลูกไปก็ไม่มีคนมาซื้อของเรา
แต่อยากจะสนับสนุนให้คนที่กล้าคิดกล้าทำสิ่งใหม่ๆอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ ก็ติดต่อได้ จะเอาไปขยายพันธุ์
ครับเป็น story มีดีที่แปรรูป อันนี้คือสโลแกนของเกษตรรุ่นใหม่ ปลูกได้ขายเป็นเน้น story มีดีที่แปรรูป อ่ะเอานะ
ทำไมล่ะ
โอเคขอบคุณพี่มากครับผม
ขอบคุณมากค่ะ
สกรูออกกระดาษออก